สวัสดีค่ะ พบกับสาวอีกแล้วนะคะ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีกับช่องสาว Ford Promotion นะคะ วันนี้นะคะสาวจะมารีวิวรถ Everest นะคะ ตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ตัวนี้เป็น Bi-Turbo นะคะ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้แต่งเอาสไตล์แบบว่าออฟโรดนะคะ ลุยๆนะคะใส่สน็อกเกิลด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีแต่งเท่ขนาดไหนนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะตัวนี้เป็น กระจังหน้าเดิมเลยนะคะลูกค้าท่านไหนยังไม่เคยเห็นกระจังหน้าเดิมของ Everest นะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ กระจังหน้าเดิมนะคะ ลูกค้าเน้นสไตล์อเมริกันนะคะ แต่งแบบเน้นลุยออฟโรดจริงๆนะคะ ก็คือใส่เป็นกระจังหน้าเดิมเลยนะคะ ตัวนี้เดิมๆของ Ford เลยนะคะ ก็จะดูแกร่ง นะคะ ดู ก็ดูหรูหราพรีเมียมดีนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตะแกรงสีสีเทาๆนะคะ เป็นตัวเหมือนคล้ายๆรังผึ้งนะคะ แล้วก็ช่วยระบายความร้อนได้ดีนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็ ตัว ฝาถังตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะตัวฝากระโปรงนะคะ ก็คือจะเป็นคาเมเวเรสก็คือมาเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ คันนี้เป็นคันคันนี้สี ขาวมุกนะคะขาวมุกก็คือเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็คันนี้เป็นเบาะคอนยักด้วยนะคะ เพิ่มเป็น อีกหมื่นหนึ่งนะคะ เป็นราคาอยู่ที่ล้านแปดแสนเก้าพันบาทนะคะคันนี้เนาะแล้วก็ไฟหน้าก็คือจะเป็นไฟเดิมเลยนะคะ เป็นไฟ bi-แอล อี ดี นะคะก็เป็นเป็นโครเมียมนะคะ จริงๆของเดิมก็จะมีไฟ daylight แบบวิ่งให้อยู่แบบแบบแบบเดิมให้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้วิ่งนะคะ นะคะ ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเห็นก็คือจะเป็นไฟมัดแตงนะคะ ก็คือตัวนั้นไปทำเพิ่ม แต่ตัวนี้คือของเดิมจากโรงงานก็ก็ดูเท่ดูหล่อเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ลูกค้าเอาเดิมๆหมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็กระจังหน้านะคะ เดิมไฟเดิมนะคะ กันชนหน้านะคะ ก็จะเป็นสีเดิมก็คือจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะเซ็นเซอร์ก็คงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะสี่จุดนะคะ ตัวนี้มีเตือนกันชนด้านหน้านะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เวลาลูกค้าขับรถมีแบบว่าสิ่งของตัดด้านหน้านะคะ ก็คือจะช่วยรักษาเรื่องความปลอดภัยนะคะ ก็ยังมีครบนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยถอยจอดให้นะคะสำหรับคันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้ด้านข้างนะคะก็คือจะเป็นคิ้วล้อนะคะ เพิ่มคิ้วล้อเข้าไปขนาดสามนิ้วนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็แบบเรียบนะคะสามนิ้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ รับกันกับตัวแม็กนะคะแม็กตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนแม็กนะคะ แม็กเป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะ เป็นแม็ก ฟูเอล เหมือนกันนะคะ แต่เป็นขอบสิบแปดนะคะ ยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ ขอบสิบแปด ยางสองหกห้านะคะห้าห้า สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบแปดนะคะ ตัวนี้ยางก็จะแก้มแบบหนาหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ ก็ประมาณคืบหนึ่งแก้มก็จะใหญ่กว่าปกติ ปกติลูกค้าเห็นก็ส่วนใหญ่จะเป็นยางแม็กขอบยี่สิบนะคะ ตัวนี้เป็นขอบสิบแปด ก็จะเป็น บี เอฟ เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็คือสายลุยลูกค้าอยู่ทางใต้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสายลุย จะขับลุยน้ำนะคะ ก็เลย request เลยว่าอยากได้แบบ snorkel แบบนี้นะคะ snorkel ไว้สำหรับ ลุยน้ำจริงๆนะคะ ตัวนี้ก็คือทำมาพิเศษเลยสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะไปส่งมอบพรุ่งนี้นะคะนะคะจะเป็น snorkel นะคะ ลูกค้าไว้ลุยน้ำ ขึ้นเขาลงห้วย adventure สุดๆนะคะ ลูกค้าบอกอยากได้สไตล์อย่างนี้ แต่งแบบเรียบๆแต่ว่าขอเป็น snorkel เพิ่มนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็สาวก็จัดให้นะคะ ตามนี้เลยเป็นของของฟอร์ดเลยนะคะ ตัวนี้ นะคะ แล้วก็ของเดิมที่ถอดตรงแก้มข้างตัวนี้ก็คือเราคืนให้ลูกค้านะคะ แล้วก็พวกครอบต่างๆ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะเนี่ยค่ะ เป็นของเดิมหมดเลยนะคะและสาวเพิ่มครอบมือจับให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้แล้วก็ เพิ่มเป็นกันสาดให้นะคะสำหรับคันนี้ นะคะ บันไดหรือว่าราวหลังคาก็เป็นของเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ
ปล่อยให้ธนาคารพาณิชย์เป็นผู้ปล่อยกู้เอง
ภายในตัวนี้เป็นเบาะสีคอนยักนะคะ เพิ่ม หนึ่งหมื่นบาทที่สาวบอกก็จะได้เบาะสีสวยอย่างนี้เลยนะคะ
จะไม่ถึงมือคนป่วยฮะ
เป็นสีน้ำตาลเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะสีคอนยัก
และนี่ก็ เป็นผลพวงที่เกิดขึ้นนะครับว่าคราวที่แล้วเนี่ย
ปรับได้หกทิศทางนะคะตัวนี้
ปล่อยกู้ได้เพียงแค่
นะคะแล้วก็
แสนสามหมื่นแปดพันล้านเท่านั้นเอง
จะมีสลูปนะคะ แล้วก็
เป็นเพราะอะไรครับ
ระบบความปลอดภัยยังคงแน่นเหมือนเดิมนะคะ และตัวตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็น
ลูกหนี้ใหม่ขอกู้ไม่ได้รัฐชดเชยสองปีหกเดือนแต่สถาบันการเงิน
โฟร์ wheel นะคะตัวนี้ นี่ค่ะก็ลูกค้า
โอตีกรอบไว้ก็ให้กู้ได้ไม่เกินสองปี
มันเป็นโฟร์ wheel full time นะคะแต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกโหมดโหมดหินดินทรายตรงนี้ได้เพิ่มนะคะที่แตกต่างจากยี่ห้ออื่นนะคะ
แต่สถานการณ์มันยืดเยื้อ นะครับ เรียกดอกได้ไม่เกินสองปี
แล้วก็จะมีล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้านะคะ diff lock นะคะเฟืองท้ายไฟฟ้าแล้วก็มีถอยจอดคู่ขนานให้นะคะสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็
ภาระความรับผิดชอบต้องแบ่งกันด้วยคราวที่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น แบงค์ถ้าเขาเป็นคนจัดการปล่อยกู้เลือกลูกค้าเองเขาจะเลือกคนที่ไม่ป่วย
ระบบความปลอดภัยบอกเลยว่าครบครันลูกค้า อยากได้สายลุยก็ลุยได้ลุยน้ำได้จริงๆตัวนี้นะคะแปดสิบเซนนะคะบอกได้เลย
หรือคนที่เสี่ยงน้อย นี่คือสาเหตุที่ไม่ work ครับ มันไปไม่ได้เอาละเราเรียนรู้บทเรียนนี้มาปีนี้เกิดอะไรขึ้นสไลด์ต่อไปเลยนะครับ
สายลุยลุยได้โหดๆนะคะตัวนี้เนาะ
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เนี่ยค่ะ ภายในก็จะเป็นแบบของเดิม
มันทำให้แต่ละคนได้
ทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยค่ะ ให้ดูด้านหลังกันบ้างด้านหลังก็คือพับเบาะได้นะคะ
เฉลี่ยประมาณล้านเจ็ด น้อยมากครับ
ตรงนี้
หลายกรณีไม่ work ครับมันไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้
สาวเตรียม ส่งมอบให้ลูกค้านะคะก็เลยพับเบาะก็คือเป็นสิ่งที่เราถอดก็คือจะคืนกลับให้ลูกค้านะคะ
นะครับ แล้วก็ ณตอนนี้ตามพรกฉบับเดิมก็ยุติรับคำขอใหม่แล้วนะครับเมื่อวันที่สิบแปดอันนี้ชัดเจน
ตัวนี้ก็คือพับเบาะได้ลูกค้า เชื่อใจได้เลยนะคะตรงนี้ก็คือสามารถบรรทุกได้จริงๆนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ
ก็พูดง่ายๆ
เนี่ยค่ะ
ปล่อย
บรรทุกได้น้ำหนักถึงเก้าร้อยกิโลเป็นรถ
มีวงเงินห้าแสนล้านปล่อยไปแสนสามหมื่นแปดพันล้าน
เอส ยูวี ที่ขายดีที่สุดตอนนี้นะคะ
ไม่ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
เบาะสีคนอยากบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะคะ
แต่ละคนก็ยังอยู่ไม่รอด
ลูกค้าก็เลย
นะครับแล้วก็ยุติแล้วเพราะฉะนั้น
อาจจะต้องรอรถนิดนึงนะคะสำหรับ
วันนี้เริ่มต้นใหม่
รุ่นรุ่นตัวที่เป็นเบาะสีคอนยักนะคะ
มาถึง
เพราะว่าทางฟอร์ดจะผลิตมาค่อนข้างจะน้อยจะไม่เยอะมากนะคะเป็น
พรบฟื้นฟูปีนี้ครับ สไลด์ต่อไปเลยนะครับ การดำเนินการ
Edition Limited นะคะ ตัวนี้เนาะส่วนด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายยังคงไฟเดิมนะคะ แล้วก็นะคะจะเป็น โฟร์ wheel ก็คือจะเพิ่มตัวคำว่า โฟร์ wheel มานะคะ ตรงนี้ แล้วก็ ด้านท้ายเดี๋ยวสับเปิดด้านท้ายดูนะคะ ลูกค้าไม่ได้เพิ่มอะไรนะคะ ของเดิมหมดเลย เดิมๆจากโรงงานเลย นะคะเนี่ยค่ะด้านท้ายก็สามารถบรรทุกได้ที่บอกก็คือมันจะมีที่
แต่ไม่ใช่
คืนให้กับลูกค้าเป็นพวก
ค้ำแบบไม่มีต้นทุนนะครับต้นทุนกลายเป็นภาระภาคธุรกิจต่อไปด้วย
แก้พวกอะไรพวกนี้ค่ะที่จะคืนให้ลูกค้านะคะ ก็บรรทุกไว้
อันนี้จะเป็นตัวที่ผมจะชี้ว่ามันจะเป็นปัญหา
ใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยว ออกเดินทางนะคะไปส่งมอบให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ
ใน การดำเนินการตามกรอบนี้ต่อไปนะครับ
ตรงนี้เนาะ นะคะอุปกรณ์อะไรก็อยู่ด้านนี้นะคะเนี่ยค่ะแม่แม่แรงต่างๆก็จะอยู่ด้านในนี้แล้วก็
ตัวธนาคาร ถามว่าในชีวิตจริงเนี่ยคุณจะปล่อยยังไง
ตัว
เขาบอกเขาไม่พิจารณาเลยนะฮะเขาอยากเขารับคำขอก็ส่งไปธนาคารแห่งประเทศไทย
เนี่ยค่ะ ที่สำหรับอุปกรณ์ที่ เขาเขาเรียกว่า
ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนเคาะว่าจะปล่อยหรือไม่ปล่อย
ยางอะไหล่ นะคะ ก็ ป้องกันยางอะไหล่สูญหายนะคะเราก็มีเก็บล็อกไว้อยู่ด้านด้านในภายใน
นี่คือสิ่งที่ แล้วผมก็คง
ภายในรถนะคะ นะคะ
รวมยุติการโฆษณาสร้าง
ด้านท้ายก็คือจะเป็นประตูท้ายแฮนด์ฟรีนะคะเปิดได้สี่ทิศทางนะคะทีนี้เขามีกุญแจไว้อยู่กับตัวนะคะหรือว่าลูกค้าจะกดจากรีโมทก็ได้หรือกดเปิดจากด้านหน้าก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะ นี่ค่ะของท้ายก็ของเดิมๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะไฟ เดิมๆของ Ford เองก็คือเป็นแบบนี้เลยลูกค้าสายลุยอยากได้แต่งประมาณ แค่นี้นะคะ อยากได้เอาไปลุยน้ำ ออฟโรดล้อหนาๆแม็กหนาๆนะคะก็คือ แล้วแต่ลูกค้านะคะว่าลูกค้าชอบแบบไหนตัวนี้คือลูกค้า request เข้ามาได้เลยว่าอยากได้สไตล์ไหนแต่งแบบไหนใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคะก็แต่งรถให้อ่าได้ถูกใจของกับลูกค้านะคะตัวนี้ลูกค้าก็สามารถทักมาบอกสาวได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หรือ add ไลน์ ไอ ดี ตามเบอร์ด้านล่างนะคะทักมาบอกได้ว่าไลฟ์สไตล์ลูกค้าอยากได้ใช้รถประมาณไหน adventure ลุยลุยเยอะอย่างคันนี้เขาลุยเขาบอกว่าลุยเยอะหน่อยก็อยากได้เป็น Docker ค่ะก็จัดให้นะคะสำหรับตามคำเรียกร้องของลูกค้าเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย